นี่ครับราคา 450 บาทนะครับ เป็นยี่ห้อม้าเหล็ก ความยาวก็อยู่ที่1เมตร48เซนนะครับ แล้วก็เขาจะแถมคลิปล็อกมาให้นะครับ นี่ครับปลายที่หักออกนะครับ ตัวเดิมก็ใช้งานอย่างหนักครับ ก็หักออกก็เปลี่ยนมาใช้ตัวใหม่แบบนี้นะครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆท่านผู้ชมมาเปลี่ยนกระบอกแกนเพลาหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้าแบบสะพายสายแข็งแบบนี้นะครับ ของผมก็ใช้งานไปนะครับ ใช้งานไป กระบอกแกนเพลาหัวเกียร์ตรงนี้ครับ หักเลยนะครับท่านผู้ชมครับ หักออกไปเลยนะครับนี่ครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับหักออกไปเลยนะครับ นี่ครับก็เป็นแกนเพลาหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้าครับที่ใช้ใบมีด ติดตรงนี้นะครับ ผมก็ได้ถอดใบมีดออกนะครับ นี่ครับก็เป็นหัวใบมีดหรือว่า หัวเกียร์ เครื่องตัดหญ้านะครับ ก็มีลักษณะแบบนี้นะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนกระบอกแกนเพลานะครับ ซื้อมาใหม่ครับ นี่ครับราคา 450 บาทนะครับ เป็นยี่ห้อม้าเหล็กครับ นี่ความยาวก็อยู่ที่1เมตร48เซนนะครับ แล้วก็เขาจะแถมคลิปล็อกมาให้นะครับ นะครับ เราก็จะเริ่มถอดนะครับผู้ชมครับ เราจะเอาแกนเพลาตรงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็จะเอากระบอกใหม่ใส่ลงไปนะครับ ใช้นานๆไปครับท่านผู้ชมครับ ผมก็เจาะ รูยึดตรงนี้นะครับ หลายรูหลายรูเข้าไปนะครับ พอดีวันก่อนนะครับ ไปตัดหญ้า เจอหญ้าสูงๆครับ หักเลยนะครับ นี่ครับ เอาแกนเพลาออกก่อนนะครับ สำหรับแกนเพลาตรงนี้นะครับ คลิปก่อนผมก็ได้ ทำวิธีอัดจระบีไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ทำตามได้นะครับ นี่ครับเอาแกนเพลาออกก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับท่านผู้ชมก็มาถอดที่สกรูยึดกับเครื่องนะครับ4ตัวครับท่านผู้ชมครับ1ตัว2ตัว นี่ครับตัวที่3ครับอยู่ข้างล่างตัวที่4ครับ4ตัวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาถอด แฮนด์จับตรงนี้ด้วยนะครับแฮนด์จับก็มีน็อตยึด2ตัว ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการถอดแล้วก็การเปลี่ยนต่อไปนะครับ นะครับกำลังจะถอดสกรูยึด กับตัวเครื่อง4ตัวตรงนี้ออกก่อนนะครับ ต่อมาก็มาถอด ตัวยึดแฮนด์นะครับ ก็จะเป็นประกบแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็ถอดประกบออกนะครับ เพราะว่าประกบตัวนี้ก็ ยึดกับแฮนด์ไว้นะครับ ยึดแฮนด์ติดกับกระบอกแกนหัวเกียร์ครับ ไม่ยากครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็ทำตามได้เลยนะครับออกไปแล้วนะครับแฮนด์ออกไปแล้วครับหลังจากที่เราได้ถอดสกรูออกแล้วนะครับแล้วก็เราค่อยๆดึงออกมานะครับ นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ได้ออกมาแล้วนะครับ กระบอก แกนเกียร์เครื่องตัดหญ้าครับเดี๋ยวเราจะ มาใช้อันใหม่เปลี่ยนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับก่อนที่เราจะถอดกระบอกออกนะครับก็จะมี ปิ้นล็อกอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ใช้คีมถ่างครับ นี่ครับเมื่อเขาหลุดมานะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับนี่ครับท่านผู้ชมลองดูนะครับ ตัวนี้เป็นคลิปล็อกนะครับ คลิปล็อกตัวเสื้อ คลัตช์นะครับ กับแกนกระบอกเพลานะครับ ครับท่านผู้ชมครับเวลาเราจะถอดกระบอกออกนะครับ เราก็ใช้ แกนเพลาแบบนี้ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้ไม้เคาะๆออกนะครับ นี่ครับเคาะๆเลยครับ นี่ครับเคาะออกมาเบาๆนะครับ เขาก็จะหลุดแบบนี้นะครับ ครับหลุดออกมาแล้วนะครับนี่ครับ ถอดออกไปเลยครับ อ้าวนะครับ หลุดออกมาแล้วนะครับ แกนเพลาก็หลุดออกมาเป็นแบบนี้นะครับเราเก็บแกนเพลาไว้ก่อน ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เสื้อคลัตช์ออกแบบนี้แล้วนะครับเราก็จะถอดแกนเพลาออกมานะครับนี่ครับก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับคุณพ่อจับให้ดูก่อนนะครับ ครับแกนเพลาเสื้อคลัตช์ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับตัวเดิมครับที่หัวหักนะครับ คุณพ่อถอดมาเลยครับดันออกมาเลยครับเอาจับมาเลย นี่ครับดันออกมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับดันออกมาแบบนี้นะครับ ระบบแกนเกียร์ที่เราจะเปลี่ยนนะครับเขาก็จะมีปิ้นล็อกตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับเขาจะมีปิ้นล็อกตรงนี้แล้วก็มี ยางรองนะครับยางรองแบบนี้ท่านผู้ชมก็เก็บไว้นะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปใช้กับตัวใหม่นะครับ นี่ครับเราก็จะเอาปิ้นล็อกตัวนี้ออกนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเอาปิ้นล็อกออกแล้วก็มาวัดดูนะครับความยาว ตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับว่ามีความยาวเท่ากันไหมนะครับถ้าความยาวไม่เท่ากันเราก็จะตัดครับท่านผู้ชมครับผมก็ได้ประกอบปิ้นล็อกเข้ากับ กระบอก แกนเพลาเกียร์แล้วครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับของเดิมก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับ ร่องเขานะครับ ของเดิมผมถอดออกไปแล้วนะครับไม่ใช้แล้วนะครับก็จะใช้ตัวใหม่เลยนะครับ ใส่แบบนี้นะครับที่เขาแถมมานะครับเดี๋ยวผมก็จะตัดนะครับ ตัดปลายตรงนี้ออกนะครับ ปลายของกระบอกตัวใหม่ออกนะครับให้เท่ากับของเก่าแบบนี้นะครับเดี๋ยวก็จะได้ mark แล้วก็ ตัด ออกนะครับให้เท่ากันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับวิธีจะตัดปลายตรงนี้นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาร่องปิ้นล็อกของตัวเดิมแบบนี้นะครับเอามาชนกับปิ้นล็อกตัวใหม่แบบนี้นะครับนี่ครับชนกันแล้วนะครับนี่ครับให้ดูกันชัดๆนะครับ ร่องตรงนี้จะชนกันนะครับ ชนกันแบบนี้แล้วนะครับเข้าร่องนะครับ เราก็ใช้เลื่อยครับมา mark ไว้เลยครับ มา mark ไว้เลยครับเอาครับใช้เลื่อยตรงๆเลยนะครับเอานะครับแบบนี้นะครับ ใช้เลื่อยมา mark ไว้นะครับใช้เลื่อยตะเล็กนะครับ mark ไว้ นี่ครับเมื่อ mark ได้ที่แล้วครับ เราก็จะตัดนะครับเอาตัวเก่าออกไปเลยนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เรา ได้ตัดออกนะครับ เมื่อกี้ยาวไปนี้นะครับ เราก็ใช้เลื่อยตัดเหล็กตัดออกแล้วนะครับ เขาก็จะมีความยาวที่คลิปล็อกแบบนี้ มีความยาวเท่ากันนะครับ ตัวนี้เป็นอันเก่านะครับ ตัวนี้อันใหม่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะวัดความยาวนะครับ ให้เขามีความยาวเท่ากัน แล้วก็จะมาตัดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตัดตรงปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปวัดความยาวดูนะครับว่าจะเท่ากันไหมนะครับ นี่ครับ ตัวใหม่กับตัวเดิมนะครับ นี่ครับตัวเดิมมันหักไปแล้วนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ เราวัดตัวเดิมนะครับ กระบอกตัวเดิมนะครับ แล้วก็มาชนแบบนี้นะครับ ตัวเดิมก็ได้ประมาณ144เซนติเมตรนะครับ นี่ครับ144เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปวัดตัวใหม่นะครับ ก็จะตัด144เซนติเมตรให้เท่ากันนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เราก็ได้ตัดกระบอก แกนเพลาตัวใหม่นะครับ144เซนติเมตรนะครับ เท่ากับตัวเดิมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ประกอบเข้ากับตัวเครื่องนะครับ ยางรองหัวตรงนี้นะครับ เราก็จะเอาใส่ไว้ตรงนี้เหมือนตัวเดิมนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับเอายางรองก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ นะครับใส่เสร็จก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้ากับชุดคลัตช์นะครับ นี่ครับก็เป็น กระบอกคลัตช์นะครับกระบอกคลัตช์เข้ากับชุดคลัตช์ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีปิ้นล็อกตัวนี้นะครับท่านผู้ชมก็ทำความสะอาด ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อเราจะได้เห็นรูของปิ้นล็อกตัวนี้นะครับ เมื่อเข้าไปข้างในก็จะ มองไม่เห็นนะครับ ทำความสะอาดให้ดีๆแล้วก็มาทำความสะอาด ตัวกระบอกคลัตช์แบบนี้ให้สะอาดเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ประกอบเข้าไปแล้วนะครับไปดูการประกอบต่อไปครับ ก็เอากระบอกใหม่เข้าใส่ไปเลยครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปกระบอกคลัตช์นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ นะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ยางรองก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ครับ ต่อไปเราก็จะเอา เสื้อคลัตช์เข้าใส่นะครับ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราเอาเสื้อคลัตช์ ประกอบเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะใส่ปิ้นล็อกตัวนี้นะครับ ข้างในนะครับ โดยใช้คีมทางเข้าครับ ทางปิ้นล็อกเข้านะครับ ก็จะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราต้องดูที่หัวปิ้นล็อกนะครับก็ค่อยๆทำไปนะครับ หลังจากที่เราได้ประกอบแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเอาประกอบเข้ากับตัวเครื่องเลยนะครับนี่ครับตัวเครื่องก็เป็นชุดคลัตช์แบบนี้นะครับ ก็ใช้สกรู4ตัวเหมือนเดิมนะครับ ครับใช้สกรูยึด4ตัวเหมือนเดิมนะครับสกรูที่เรา คลายออกขันออกนะครับก็เป็นสกรูหกเหลี่ยมนะครับ ใช้ประแจหกเหลี่ยม คลายออกมาแล้วก็ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับ ไม่ยากครับท่านผู้ชมก็สามารถทำตามได้นะครับ สำหรับใครที่มี เครื่องตัดหญ้าสะพายสายแข็งแบบนี้นะครับ ก็สามารถ ทำตามได้เลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับเราก็ประกอบ กระบอก แกนเกียร์ เครื่องตัดหญ้าเข้าไปแล้วนะครับลักษณะเป็นแบบนี้ครับประกอบแฮนด์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับหลังจากนั้นเราก็จะใส่ แกนเพลาเกียร์ลงไปนะครับแกนเพลาหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้าครับ ก่อนใส่ก็ทาจระบีก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ คลิปที่ผมได้ทำวิธีใส่จระบีแกนเพลาหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้าก็ วิธีนี้นะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็ไปชมคลิปเดิมๆของเราได้นะครับ ครับทาจระบีให้เรียบร้อยครับ เอาครับ ก็หล่อลื่นนะครับก็ทำให้ตัดนิ่มครับไม่มีเสียงคลางออกมานะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ที่กระบอกนะครับ กระบอกใหม่ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีบูทมาให้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับใส่ลงไปแล้วนะครับ นี่ครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้แกนเพลาเกียร์ก็จะโผล่มานิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะประกอบ หัวเกียร์เข้ากับกระบอกตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับ หัวเกียร์เราก็ใช้หัวเกียร์อันเดิมนะครับท่านผู้ชมครับหรือว่าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะเรียกว่า หัวใบมีดก็ได้นะครับนี่ครับก็มีลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะใช้หัวเกียร์อันเดิมหัวใบมีดอันเดิม นะครับ ประกอบเข้าไปกับ กระบอกแกนเกียร์กระบอก แกนเครื่องตัดหญ้านะครับ เอาใส่ไปเลยครับ นะครับก็จับใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับเราก็ใส่ หัวเกียร์เครื่องตัดหญ้าหรือว่าหัวใบมีดครับแล้วแต่จะเรียกนะครับ ใส่เข้าไปกับ กระบอกตัวใหม่ครับกระบอกที่เราได้เปลี่ยนออกนะครับ นี่ครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ขันสกรูให้แน่นนะครับ ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนกระบอกแกนเพลาหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้าครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเดิมนะครับ นี่ครับตัวนี้ตัวเดิมนะครับตัวใหม่ก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับก็มีลักษณะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับพร้อมใส่หัวเกียร์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าหัวใบมีดลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับตัวเดิมครับ ที่หักออกนะครับนี่ครับปลายที่หักออกนะครับตัวเดิมก็ใช้งานอย่างหนักครับก็หักออกก็เปลี่ยนมาใช้ตัวใหม่แบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็ทำตามได้เลยนะครับ สำหรับการเปลี่ยนกระบอก แกนเพลาหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้าแบบสะพายใส่แข็งแบบนี้นะครับ
เครื่องดูแล้วก็ ดูการทำงานนะครับ
นะครับ กระบอกใหม่ครับกระบอกใหม่ครับ ดูการทำงานนะครับเอาคุณพ่อค่อยๆเร่งอย่าเร่ง นะครับ หัวเกียร์ก็ทำงานแล้วนะครับ เอาเร่งเร่งครับเร่งครับ นะครับหัวเกียร์ทำงานแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นกระบอกใหม่นะครับท่านผู้ชมครับกระบอกใหม่เลยนะครับ ครับ ให้ดูกระบอกใหม่ของเราที่เราประกอบกับเครื่อง ครับ ตัวนี้ เครื่องตัดหญ้าเครื่องนี้ครับใช้มาหลายปีครับท่านผู้ชมครับ ตัวไหนที่เสียเราก็เปลี่ยนเองนะครับ ครับเอาลองเร่งดูอีกทีครับลองเร่งดูอีกทีหนึ่ง เนี่ยครับ การทำงานของหัวเกียร์ไม่มีปัญหานะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ใบมีดแล้วก็ไปตัดหญ้าให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ รอใส่ใบมีดแป๊บนะครับท่านผู้ชมครับ ปิดเครื่องเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะใส่ใบมีด แล้วก็ไปทดสอบให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนกระบอกใหม่ครับโอ้ใส่กิ๊กเลยนะครับกระบอกใหม่นะครับ ครับกระบอกใหม่ใส่กิ๊กเลยครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมครับใส่ใบมีดเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้กระบอกใหม่เลยครับท่านผู้ชม กระบอกแกนเพลาเครื่องตัดหญ้าแบบสายแข็งครับ เราซื้อมาเองก็ใส่เองครับท่านผู้ชมครับใส่ไม่ยากครับท่านผู้ชมก็สามารถทำตามคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบตัดหญ้ากันเลยครับ ว่าจะใช้งานเป็นอย่างไรบ้างครับ ใบมีดใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับประกอบใบมีดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปทดสอบการตัดหญ้าดูนะครับเอาคุณพ่อเร่งเรื่องเครื่องนิดนึงนะครับว่าดูการทำงานครับนี่ครับ ใบมีดก็หมุนแบบนี้ครับฟังเสียงของนี่ครับ เสียงเงียบกริบเลยนะครับ เพราะว่าเราอาจจะระเบใหม่เปลี่ยนกระบอกใหม่แล้วก็อาจจะระเบหัวเกียร์ใหม่หมดเลยนะครับ ทั้งแกนเพลาก็อาจจะระเบ แล้วก็หัวเกียร์ก็อาจจะระเบใหม่นะครับ ทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับยกเว้นแต่หัวเกียร์นะครับเป็นตัวเดิมครับอาจจะระเบใหม่นะครับ การทำงานก็ไปดูครับท่านผู้ชมครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างครับ เลยครับดูการทำงานครับ โอ้โหครับ เสียงนุ่มมาครับท่านผู้ชมครับฟังเสียงครับเสียงนุ่มเลยนะครับ ครับ ครับ ทดสอบตัดกันให้เห็นเลยนะครับหลังจากเปลี่ยนกระบอกมาใหม่ครับ อ้าว ตัดให้ยาวๆเลยนะครับอ้าวตัดดูกันยาวๆครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องครับ ครับ ก้านใหม่เลยครับก้านใหม่ครับ มาดูการทำงานครับ ก้านใหม่นะครับ โอ้ทำงานได้ดีมากครับ อ้าว เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับเรียบร้อยปิดเครื่องเลยครับคุณพ่อครับปิดเครื่องเลย นี่ครับเอามาไว้ที่เดิมก่อนนะครับ ทดสอบกันให้เห็นแล้วครับหลังจากที่เปลี่ยนกระบอก แกนเพลาเครื่องตัดหญ้าครับ นี่ครับเสียงเงียบเลยนะครับเสียงไม่ดังคลืดคลืดคลืดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เอานี่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับสำหรับ คลิปนี้ที่พาท่านผู้ชมมาช่วยกัน เปลี่ยนกระบอกแกนเพลาเครื่องตัดหญ้า สายแข็ง แบบนี้นะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็สามารถทำตามคลิปที่ผมนำเสนอไปได้นะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ